สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง puikaae Story นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับปุ้ยจะมาพูดถึง 10 หุ้นประกาศจ่ายปันผลเดือนสิงหาคม 2565 นะครับประกาศจ่ายปันผลอยู่ที่ 0.03 บาทถึง 8.55 บาทต่อหุ้นนะครับสำหรับหุ้นที่ 1 นะครับก็คือบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 1 สิงหาคม 65 แล้วก็จ่ายปันผลอยู่ที่ 0.19 บาทต่อหุ้นนะครับสำหรับหุ้นที่ 2 นะครับบริษัทบางกอกแลนด์จำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 3 สิงหาคม 65 แล้วก็ประกาศจ่ายปันผลวันที่ 22 สิงหาคม 65 นะครับเงินปันผลอยู่ที่ 0.03 บาทต่อหุ้นนะครับบริษัทที่ 3 นะครับก็คือบริษัท BTS Group จำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 3 สิงหาคม 65 นะครับจ่ายปันผลวันที่ 23 สิงหาคม 65 เงินปันผลอยู่ที่ 0.16 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับสำหรับบริษัทที่ 4 นะครับก็คือบริษัทกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 3 สิงหาคม 65 แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 22 สิงหาคม 65 ปันผลอยู่ที่ 8.55 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับต่อไปนะครับบริษัทที่ 5 นะครับก็คือบริษัทไทยมิตสึวะจำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 3 สิงหาคม 65 แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 22 สิงหาคม 65 เงินปันผลอยู่ที่ 0.90 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับบริษัทที่ 6 นะครับบริษัทโพลิเพคประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 5 สิงหาคม 65 แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 25 สิงหาคม 65 นะครับเงินปันผลอยู่ที่ 0.34 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับบริษัทที่ 7 นะครับก็คือกองทุนเป็นกองทุนนะครับมันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 8 สิงหาคม 65 แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 24 สิงหาคม 65 เงินปันผลอยู่ที่ 0.30 บาทต่อหุ้นนะครับสำหรับต่อไปนะครับบริษัทที่ 8 ก็คือบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 8 สิงหาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 24 สิงหาคม 65 เงินปันผลอยู่ที่ 0.25 บาทต่อหุ้นนะครับบริษัทที่ 9 นะครับก็คือบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 10 สิงหาคม 65 แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 26 สิงหาคม 65 เงินปันผลอยู่ที่ 0.25 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 10 สิงหาคม 65 แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 26 สิงหาคม 65 เงินปันผลอยู่ที่ 6 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับครับสำหรับ puikaae Story ก็ขอจบคลิป 10 หุ้นที่ประกาศจ่ายปันผลเดือนสิงหาคมปี 2565 เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ